ขาพิการตลอดชีวิตเฮ้ยดูสิตรงเนี้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยขาตรงเนี้ยที่หักอ่ะ เฮ้ย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน จากความเดิมคลิปนั้นนะคะ ที่พี่แสงอ่ะโดนรถชนนั่นเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ ขาหักเลยอ่ะ เฮ้ย แต่ดีนะที่มีพลเมืองดีมาช่วยไว้อ่ะเฮ้ย แต่ก็ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ แต่พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ ก็ได้พาพี่แสงไปโรงพยาบาล และตอนนี้พี่แสงก็รักษาตัวแบบมาเป็นสิบวันแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตพี่แสงตามคำเรียกร้องกันนะคะ ไปเลย
ทุกคนดูนะ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ นี่ น่ารักใช่ไหมล่ะ โอ้ย ดูสิดูน้องดูน้อง โพสท่านี้
เฮ้ย พี่แสง ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง
ก็กุ๊กกุ๊กจะมาอัปเดตอาการพี่แสงไงคะว่าขาหักเป็นยังไงบ้าง นี่ แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่ แบมือมา
อ่ะแบมือ
จิ้งจอก
เฮ้ย เฮ้ย
ทำอย่างนี้กับสัตว์เลี้ยงใหม่พี่ได้ไงอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย พี่แสง พี่แสงไม่ใช่แค่ขากระทบกระเทือน แต่สมองก็กระทบกระเทือนใช่ไหมเฮ้ย เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว สมองยังอยู่ดี
เอ้า
ก็อยู่บ้านเฉยๆมันเหงาอ่ะก็เลยหาเพื่อนมาเล่นด้วย
โอ้ จิ้งจกเนี่ยนะคะ
ใช่
เฮ้ย ก็กุ๊กกุ๊กอาจจะมาอัปเดตอาการขาพี่แสงค่ะ ว่าขาหักอะเป็นยังไงบ้าง ใกล้หายหรือยัง เฮ้ย
ไก่ก็เหมือนพี่ไก่
เฮ้ย
โอ๊ย
ทุกคนตอนนี้อาการพี่แสงหนักมากๆเลยอะเหมือนคน ขาพิการตลอดชีวิต
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ทุกคนดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ดูสิ ตรงเนี้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ย ขาตรงเนี้ยที่หักอะจะเป็นแผลเป็นไหมอะ
น่าจะเป็นอยู่แหละแต่ดีนะอันเนี้ยดีขึ้นแล้ว
อุ้ยนี่ขนาดดีขึ้นนะคะ ยังช้ำเลือดช้ำหนองขนาดนี้อ่ะนี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวันนี้หมอบอกว่าเป็นวันที่ถอดอันนี้ได้แล้ว
อ๋อ เป็นวันที่ถอดผ้าได้
ใช่
ผ้าพัน โอเค อุ้ย อุ้ย แกะเลยค่ะ เจ็บไหมอ่ะ
โอ๊ยอู้เบาๆ
ก๊อกก๊อกได้ไหม
โอ๊ยไม่ได้โอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยเจ็บ
อืมอุ้ย
มาแกะแล้วนะ
เอาแกะเลยค่ะเฮ้ย เฮ้ย ช้ำมากอ่ะ อุ้ย
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยพี่แสงเป็นสิบวันแล้วอะยังจะช้ำขนาดนี้อีกเหรอคะ
นั่นแหละดิโอ้ข้างนี้ก็ช้ำนิดนึง
โอ้ย
นี่ก็ช้ำ
เฮ้ยทุกคนพี่แสงน่าสงสารมากเลยอะจะเดินไม่ได้อีกนานเลยนะคะเนี่ย
นั่นดิ ต้องใช้ชีวิตกับเพื่อนคู่ใจสองขา รวมกับพี่ก็มีสี่ขา ไปไหนก็ไม่ได้อยากเที่ยวปีใหม่จะได้เที่ยวไหมเนี่ย
ปีใหม่ก็คงไม่ได้เที่ยวอะค่ะ เฮ้ยตรงเนี้ยทุกคนสังเกตอะแผลที่ช้ำอะมันเหมือนจะพอง เนี่ย
อุ้ยเบาๆเบาๆ
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าพี่แสงอะก็ เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เลยจะไปล่ากระหังไม่ได้อืม ไม่เป็นไรนะพี่แสงส่วนลูกหมากุ๊กกุ๊กอะจะดูแลให้เองค่ะ
โอ้จริงด้วยจริงด้วยอุ้ยแล้วหมูดำอ่ะ
เดี๋ยวกุ๊กกุ๊กจะตามหาพี่แสงไม่ต้องเป็นห่วงนะพี่แสงอยู่บ้านแล้วถ้าสมมติว่ามีอะไรกุกกักหน้าบ้านอะ พี่แสงอะ ก็ แกล้งตาย
แกล้งตายเหรอ
อืม
โอเคได้ต้องตาย
เออแล้วพี่แสงอืมเดี๋ยวค่อยเข้าไปในห้องนะคะถ้ามีอะไรอ่ะแกล้งตายนะอืมถ้ามีอะไรมาเคาะประตูหรือเห็นแสงไฟปริศนาก็แกล้งตายไปก่อนโอเค
แกล้งตาย โอเคได้ได้
โอเคโอเค
เฮ้ย มีอะไรมาอยู่หน้าบ้านอะ โอ้ยล้อเล่นล้อเล่น ซ้อมก่อนซ้อมก่อนไง
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนโอเค โอเคทุกคนงั้นเราก็อัปเดตแค่นี้นะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายเฮ้ยกุ๊กกุ๊กต้องไปหาหมูดำต่อค่ะไปตามหาลูกหมาต่อ
ไปเถอะ ระวังตัวด้วยนะ
ค่ะ
อย่าให้รถชนขาหักเหมือนพี่
เออ เอองั้นก็คุมตัวไว้แกล้งตาย